สวัสดีครับกับผมอาจารย์สัญญามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์สดมีดหมอของหลวงพ่อเดิมให้ทุกคนได้ชมได้ เรียนรู้ได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน อีกอย่างเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอมีดหมอของหลวงพ่อเดิมถึงสามเล่มด้วยกันนะครับ ครับอ๋อไม่ใช่สามเล่มนะครับหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับหลวงพ่อรุ่งหนึ่งเล่มนะครับมีทั้งหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อรุ่งนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ชมเล่มแรกก่อนนะครับเป็นมีดยุคเก่านะครับจริงๆก็เป็นยุคเก่าทั้งหมดทั้งสามเล่มนะครับยุคเก่าถึงยุคถึงหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับยุคเก่าๆเลย ทันยุคทันหลวงพ่ออย่างแน่นอนเลยนะครับเราไป ขั้นแรกก่อนอื่นนะครับจะต้องดูความยาวก่อนนะครับวัดความยาวให้เห็นกันอย่างจะๆไปเลยนะครับว่ามีดยาวเท่าไร ส่วนใหญ่ก็จะเอาความยาวกันนะถามความยาวนะครับความโตนะครับนี่ยาวห้านิ้วนะครับห้านิ้วนะครับเห็นไหมครับจากจากปลายยันฝักนะครับ ปลายยันฝักดำนะห้านิ้วครึ่งอีกห้านิ้วครึ่งนะอันนี้ห้านิ้วครึ่งนะครับนี่ครึ่ง ห้านิ้วครึ่งมันมองไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ นะครับ ห้านิ้วครึ่ง จากปลายยันฝักห้านิ้วครึ่งนะครับเฉพาะใบมีดก็สี่นิ้วพอดีนะครับเฉพาะใบมีดสี่นิ้วพอดีนะครับ เป็นมีด ลูกนี้ยุคโบราณนะครับทำได้เขาเก้งนะครับอันนี้อันนี้ด้ามทำได้เขาเก้งนะครับไม่ใช่งานะครับเขาเก้งนะครับปอกทำด้วยทองเหลืองฝาบาทนะครับแล้วก็ แหมก็รัดด้วยตรงนี้อลูมิเนียมฝาบาทนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมฝาบาททองเหลืองฝาบาทครับปลายทองเหลืองฝาบาทแล้วก็ตรงกลางก็รัดด้วยแหม แหมหวายนะครับทำโดยแบบสานเป็นตะกร้อนะครับแบบยุคโบราณโบราณนะครับอันนี้ก็ศิลปะ ศิลปะความเป็นโบราณบ่งบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นเขาเก้งนี่ก็ การที่เราจะเอาเขาเก้งมาทำด้ามมีดได้นี่ก็ต้อง ต้องย้อนเวลาหลายปีเลยนะครับเพราะปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับเก้งเก้งป่าไม่มีให้เราล่าเลยนะครับไม่มีเก้งไม่มีอะไรจะมาทำเขาได้เลยครับ เก้งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสวนสัตว์ไปเลยนะครับ ถ้าจะมีเก้งอย่างสมัยก่อนนี่ก็ มาล่าเขาเก้งเขากวางนี่ก็โอ้ยหลายสิบปีแล้วครับ หกสิบปีเจ็ดสิบปีเป็นอย่างน้อยนะรุ่นพ่อเรานะครับรุ่นพ่อรุ่นปู่นะจะมีนะครับดังนั้นถึงบอกว่า บ่งบอกถึงความเก่าได้นะครับ ตัวเขาเก้งนะครับ มีความเก่าดูได้เป็นส่วนประกอบไปนะครับดูจากฝักมีดเนี่ย ความหกความยุบความย่นความเหี่ยวนะครับแล้วก็แหมหวายอย่างเงี้ยอลูมิเนียมเนี่ยไอ้ไม่ใช่อลูมิเนียมพูดผิดละอะไรนี่ก็ ทองเหลืองฝาบาทนี่ครับ บ่งบอกถึงความเก่านะครับถึงยุคของหลวงพ่อนะครับร้อยปีเลยแหละอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับนี่เลยครับ นี่ครับความเก่าของใบมีด ของใบมีดนะครับอันนี้ศิลปะเชิงช่างนะครับเดี๋ยวมาใบโพ เสมาใบโพเต็มใบนะครับ ดูความเก่านะครับสนิมแดงๆเลยหามือลูบแดงๆนะครับไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ พอได้มาไงก็จะปล่อยให้แบบนั้นนะครับจะส่งคุณค่าความเก่าความกุไว้ให้เห็นนะครับนี่ครับ ปลายมีดของประเดิมจะเป็นอย่างนี้ อ่าสังเกตครับจะไม่พูดเยอะพูดเยอะแล้วมือสั่นนะครับให้สังเกตดูเอานะครับซูมเอาเนาะ นะครับ ตัวนี้เก่าตัวนี้ใหม่ต้องดูให้เป็นด้วยนะครับตัวนี้ผมตัวนี้เบ้าที่ยัดอยู่ในหลืบในซอกนี่นะครับ ตกผลึกใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่คำนวณนะครับตรงนี้ดำกัดนี่แน่นหนานะครับนี่ครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ อัด ของพุทธคุณไว้นะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับแน่นหนานะครับสวยงามนะครับ จะดูมุมไหนส่วนไหนก็ บอกมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูกันตรงนี้เนาะดู ว่าอัดใหม่ไหม อ่าดัดยัดใหม่ไหมอย่างเงี้ย อันนี้ของเดิมๆนะครับ สมัยหลวงพ่ออัด ของพุทธคุณไว้นะครับแน่นหนานะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับอันนี้เขาแก้งนะครับ เขาก็งานต่างกันนะงามจะใสจะเลื่อมจะแกร่งกว่านี้เนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย บอกไม่ถูกนะ เอาเป็นว่าเขาแก้งแล้วกันนะครับ สวยงามนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับมีดยุคเก่าเลยครับทันยุคทันหลวงพ่อนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกศิลปะอีกเชิงช่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น มีดดำไม้ฝักไม้นะครับรุ่นราวคราวเดียวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับความเก่านะครับความเก่าของไม้นะครับอันนี้ไม่ใช่เขานี่เป็นไม้ถ้าถ้าความเก่าของไม้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม้ที่เก่าได้อายุนะครับไม้ที่เป็นร้อยๆปีก็จะเกิดลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนก็ดูได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คุ้นเคยกับไม้นะครับไม้เก่าเป็นยังไงนะครับไม้ฝาบ้านฝาเรือนเราไม้โบราณนะครับ เวลาเขาถากใหม่ๆทำไม้ใหม่ๆสายกบใหม่ๆก็เลื่อมเงานะครับเพราะว่าโปะบ้านมาแล้วเป็นร้อยปี อ่าสี่สิบปีห้าสิบปีนะครับก็ถูกแดดถูกฝนก็รู้สึกว่าจะแตกร้าวจะแยะแบบนี้นะครับนี่ครับมีของเก่าดำเก่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ ไม้ไม้มงคลเนี่ยทำด้วยไม้อะไรก็ไม่รู้มันนะครับเจ้าของถามเขาก็ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาก็ตกทอดมาจากปู่จากย่าเหมือนกัน เขาก็ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะครับอันนี้ก็ทำด้วย ปอกทำด้วยเหล็กขาวๆไม่รู้เหล็กอะไรนะครับอ่ะเรามาดู ฝักมีดนะครับทำในไม้มงคลนะครับก็อันนี้ร้อยได้หวายนะครับแหมทำสารได้หวายหวายปกตินะครับ ไม่มีไม่มีทองเหลืองพระบาทนะครับอันนี้เป็น หัวหวายนะครับที่เก่าๆนี่แปะไว้นะครับประกันมันเลื่อนมันหลุดนะครับหมายถึงว่าเจ้าของเดิมเขาแปะไว้นะครับไม่ใช่ผมถ้าผมก็ จะไม่แปะจะไม่ทำอะไรจะปล่อยเลื่อนก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับอันนี้อันนี้เจ้าของเขาแปะไว้เขากลัวหายเนาะ ได้มาไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับดูดูความยาวอันนี้ของหลวงพ่อลุงนะครับหลวงพ่อลุงวัดหนองสิ้นนวลลืมบอกไปหรือว่าบอกหรือยังอันนี้หลวงพ่อลุงวัดหนองสิ้นนวลนะครับอันนี้ก็จะ หกนิ้วครึ่งนะครับหกนิ้วครึ่งนะครับยาวกว่าไอ้เล่มเมื่อกี้นิ้วนึง หกนิ้วครึ่ง สวยงามนะครับเก่าเก็บเข้มขลังทันยุคของหลวงพ่อนะครับยุคของหลวงพ่อ หลวงพ่อลุงเลยเนี่ยยุคหลวงพ่อลุง หลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลนะครับหลวงพ่อลุงกับหลวงพ่อเดิมนี่ก็เป็นศิษย์ผู้พี่ผู้น้องกันนะครับเป็นญาติกันด้วย หลวงพ่อเดิมนับถือหลวงพ่อลุงมากเลยนะครับอ่านี่ครับหลวงพ่อลุงจะเป็นอย่างนี้ลักษณะหลวงพ่อลุงดูง่ายนะครับคนที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญเห็นหลวงพ่อลุงก็จะจำได้นะครับเอกลักษณ์นะครับ ใบมีดหลวงพ่อลุงก็จะออกหนาๆนะครับหนาของหลวงพ่อเดิมนะครับทุกเล่มนะครับจะหนากว่านะครับแล้วก็ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือนี่นะครับจะลงกระตุกนี่นะครับเนี่ยนาคเงินทองกระตุกสังกษัตริย์จะลงตรงที่สันนะครับมีหลวงพ่อลุงจะเล่นที่สันเนี่ยครับ อาจจะมีหนึ่งดอกสามดอกห้าดอก เจ็ดดอกเก้าดอก ก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอ หนึ่งดอกกับสามดอกนะครับเอกลักษณ์ของความเป็นของหลวงพ่อลุงนะครับเขาเล่นที่สันนะครับเอาดูใบมีด ดูใบมีดอย่างสวยงามเลยนะครับเก่าๆเก็บๆถึงๆเลยนะครับ หลวงพ่อลุงหลวงพ่อลุงพบเจอยากกับของหลวงพ่อเดิมเนาะเพราะว่าหลวงพ่อลุงแก มีโอกาสและมีเวลาทำมีดหมอได้น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะว่าแก มรณภาพก่อนหลวงพ่อเดิมเรานี่เองนะครับครับหลวงพ่อลุงจากไปแล้วครับท่านก็ทิ้งไว้แต่วัตถุมงคลของท่านนะครับไว้ให้แต่ลูกหลานเนาะไว้แต่ลูกศิษย์ลูกหานะครับแล้วแต่ว่าบารมีของเราจะถึงท่านไหมครับอันนี้ของหลวงพ่อลุงวัดหนองที่นวลนะครับ วัดท่านกับวัดหลวงพ่อเดิมก็อยู่ไม่ห่างกันนะครับอ่านี่ผ่านไปแล้วครับหลวงพ่อลุงหลวงพ่อลุงนะครับมาเจอ ยากกว่าหลวงพ่อเดิมแต่ราคาก็ไม่สูงถึงของหลวงพ่อเดิมนะครับ ราคาขนาดนี้ไม่สูงนะครับจับลองได้นะครับอันนี้ มาดูนี่อีกเล่มนึงครับอันนี้ของหลวงพ่อเดิมของเรานะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองนกโพนี่อันนี้ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงขนาดพกพาได้สะดวกสะดวกนะครับ สำหรับ นักเลงโบราณนะครับก็ส่วนใหญ่จะนิยมมีดในขณะนี้เนี่ยขนาดพกพาได้นะครับไม่ใหญ่มากนะครับไม่เล็กไปนะครับพกพาได้สะดวกกำลังสวย อันนี้ด้ามก็ทำด้วยไม้นะครับไม้เนื้อแข็งนะครับจะไม้ประดู่หรือไม้ชิงช้าหรือไม้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ ปอกทำด้วย ทองเหลืองฝาบาทนะครับอันนี้ก็ แม้รัดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนี่เลยอลูมิเนียมขาเป็นโตจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ ความเก่าความลั่นความแยะความเหี่ยวความย่นของไม้นะครับทันยุคทันหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับ ดูความยาวอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดความยาวให้ดู อันนี้ก็ยาวเก้านิ้วเห็นไหมเก้านิ้วครึ่ง เก้านิ้วครึ่งนะครับเฉพาะใบมีดก็ ห้านิ้วครึ่ง ห้านิ้วครึ่ง เฉพาะจากปลายยันด้ามนี่จากปลายยันด้ามนี่ เก้านิ้วครึ่งเฉพาะปลายสันยันกันนี่เฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วครึ่งนะครับ สวยงามเก็บเขาเข้มขังเลยทันยุคทันหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความเก่าของไม้นะ โทรศัพท์อะไรซูมไม่ได้ นะครับ จะพูดเยอะมือสั่นนะครับให้ดูภาพนะครับความเก็บเก่าเข้มขังทันยุคทันหลวงพ่อนะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่ รักและศรัทธานะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับมีดหมอนะครับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับ ในรับฉายานามนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับด้านในมีดรุ่นนี้นะครับนี่เลย ตรงนี้ก็ตุ๊กตายันตุ๊กตาหรือว่าพระเจ้าไอ้พระพุทธเจ้าเสียบหัวหรือว่ายันมหาอุดของหลวงพ่อเดิมเลยฝั่งนี้นะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็ประกาศพระคาถา ชีวิตโสเรือนเตี้ยอะไรของเขาไปนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น หน้าเกี้ยวนะครับหน้าเกี้ยวจะเป็นหน้าเกี้ยวหน้าเกี้ยวก็คือ นาคสมพงษ์อะไรเงี้ยนะ เหมาะกับการทำน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ที่ว่าผัวเมีย อยู่กินกันนะไม่สามัคคีกันนะครับ นาคเกี้ยวนาคไม่สมพงษ์นะครับ รดน้ำมนต์ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเหมาะกับการทำน้ำมนต์นะครับแล้วก็ทางนี้ก็มีเมตตามหาอุดคือมีหลวงพ่อก็ครบเครื่องทุกอย่างนะครับ การพวกผีปีศาจก็ได้นะครับดูดูความเก่าของมีดนะครับ สวยงามเข้มขลังมากนะครับสนใจทักมานะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อลุ่งนะครับยุคเก่ายุคโบราณนะครับ อ่าก็บอกไว้ว่า สำหรับ มีดหมอหลวงพ่อเนาะ ท่านที่บูชาและศรัทธาหลวงพ่อนะครับ ก็บอกว่ามีไว้ทำอะไรนะครับก็มีไว้เพื่อปกป้องคุณไสยนะครับเวลาพกติดตัวอยู่ก็ไม่ต้องกลัวใครกระทำย่ำยีแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ปกป้องตัวเองจากศัตรูหมู่ร้ายนะครับเป็นมหาอำนาจเป็นคาดแคล้วเป็นมหาอุดเป็นเมตตาแล้วก็มหานิยมเป็นอย่างดีนะครับค้าขายก็ได้นะครับ ขอได้รับความเมตตานะครับ มีความ เป็นมหาอำนาจมหาอุดด้วยนะครับ ครับแล้วก็ไว้ขับไล่ผู้ผีปีศาจนะครับไอ เอาไว้ขับไล่ผู้ผีปีศาจที่เข้าคนธรรมดาหรือว่าผู้ผีปีศาจที่ผู้คนปล่อยมาให้เข้า สิงเรานั่นเองนะครับ ครับแล้วก็อาราธนาทำน้ำมนต์นะครับแก้คุณไสยหรือแก้เสนียดจัญไรต่างๆนะครับตลอดจนทั้งฝันร้ายจิตตกดวงตกนะครับแก้ได้นะครับทำอาราธนาอาราธนาทำน้ำมนต์นะครับ ครับสำหรับหลวงพี่หลวงนาหรือหมอธรรมหมอยานะครับ เวลาญาติโยมมาหรือ คนที่จิตตกดวงตกก็ทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็ซวยทำอะไรก็ขาดความมั่นใจอย่างเงี้ยครับ อ่าก็มาหาหลวงพี่หลวงนาหลวงพี่หลวงนาก็มีวิชาทำน้ำมนต์อยู่แล้วนะครับแต่ให้ดีก็ อ่าถ้าเรามีมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งนะครับก็อาราธนาทำน้ำมนต์เชิญมีดหลวงพ่อเชิญมีดหมอหลวงพ่อเข้ามาทำพิธีร่วมด้วยนะครับจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังให้กับน้ำมนต์ของท่านเลยนะครับอ่าน้ำมนต์ของท่านก็จะกลายเป็นจินดา จะกลายเป็นน้ำมนต์เออเขาบอกอะไรน้ำมนต์จินดาเหรอ เอ่อกลายเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ จะช่วย แก้อาถรรพ์สิ่งต่างๆได้นะครับ ครับบูชาไว้กับบ้านเรือนนะครับป้องกันอัคคีภัยโจรกับภัยนะครับอาราธนา ในเมื่อเราอาราธนาอยู่กับบ้านนะครับเมื่อจะเกิดอัคคีภัยโจรภัย ขึ้นกับบ้านเรานะครับมันจะมีลางบอกเหตุหรือว่าจะบอกเหตุร้ายต่างๆด้วยการสัมผัสถึงได้นะครับทำให้เรารู้ตัวหรือว่าเกิดลางสังหรณ์เราก็จะเราวังได้แก้ไขได้ เสมอไปนะครับ ครับแล้วเมื่อเราเข้าป่านะครับต้องไปอยู่ต่างถิ่นหรือต่างที่ต่างแดนนะครับต่างบ้านต่างเมืองต่างที่นอนนะครับหรือว่าอยู่ต่างดินกินกลางป่านะครับอ่าเราก็ต้องมี อ่าพวกศัตรูหมู่ร้ายที่เรามองไม่เห็นตัวนะครับพวกผีปีศาจหรือว่าสัตว์ร้ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยว ของงูเงี้ยวเขี้ยวงาต่างๆนะครับ อ่าจะอยู่ในป่าเบื้องนั้นจะมาค้ำกายเรานะครับ ให้เราอาราธนามีดหมอหลวงพ่อนะครับกรีดเป็นวงกลมหรือว่าเป็นวงเหลี่ยมนะครับแล้วอธิษฐานแล้วก็เข้าไปนอนอยู่ในนั้นนะครับเพื่อปกป้องนะครับให้ให้มีดหมอหลวงพ่อปกป้องนะครับเราได้ปลอดภัยจากพวก วิญญาณและพวกเวสีทั้งหลายพวกผีร้ายผีป่าต่างๆนะครับสิ่งที่รับไม่เห็นตัวนะครับตลอดถึงงูเงี้ยวเขี้ยวงานะครับจะไม่เข้ามาค้ำกายเรานะครับ ครับตามนี้นะครับ ครับทุกท่านนะครับสนใจทักมานะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดนะครับ ครับก็ทำน้ำมนต์ก็น้ำมนต์จินดามณี พูด ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมอาจารย์ปัญญานะครับ ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ